ไปดูรีวิวกันวันนี้มาถึงเดือนเกิดกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้รับส่วนลดนะครับทั้งหมดสามโปรหลักนะครับผมก็คือหนึ่งซื้อครบ สี่พัน บาทขึ้นไปได้ส่วนลดสี่ร้อยบาทสองซื้อครบ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปได้ส่วนลดเจ็ดร้อยบาทสามซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ก็สำหรับ ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับผมส่วนโปรสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดือนเกิดเดือนนี้นะครับซื้อครบ สี่พัน บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันทีสองร้อยบาททุกรายการนะครับถ้าซื้อครบ สี่พัน บาทนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือถ่ายหน้าบัตรประชาชนนะครับ บังเลขบัตรไว้นะครับกรณีที่จะซื้อ บี บี กันนะครับก็บังเลขบัตรไว้ผมต้องการแค่ดูเดือนเกิดนะครับส่วนแบงก์กันนะครับก็ ถ่ายมาพร้อมหน้าบัตรเลยนะครับเพราะผมจะทำใบซื้อให้กับทุกท่านนะครับผมนะก็โปรนี้สำหรับโปรเดือนเกิดเนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ท่านใดที่รับโปรเดือนเกิดแล้วนะครับก็ได้ตามโปรโมชั่นเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ชมรีวิวกันต่อได้เลยครับ กราบสวัสดีครับชาวบางคล้าแอร์ซอฟทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กับเจ้าตัว บี บี กันนะครับ KJ Works CZ ที เอส ทู นะครับผมมาเปิดราคาก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทได้อะไรบ้างนะครับ หกพันห้าร้อย บาทก็คือตัวปืนนะครับแม็กสามอันเออแม็กสี่อันรวมแม็กติดปืนนะครับ หกพันห้าร้อย ครบเซตแต่ว่าแม็กที่เอามาคือเป็นแม็กน่าเขาเขาซื้อแม็กมือสองมานะครับสภาพก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะก็ แต่ใช้งานได้นะใช้งานได้นะครับมาดูกันนะครับผม มาเปิดกันเปิดกล่องไม่จะเปิดกันห่วยนะครับผมนี่คือเปิดกล่องมีตัวปืนกับ magazine นะครับสองอย่างมาปิดตูดแม็กเป็นตูดแม็ก ซี เอ็น ซี ด้วยนะครับราคานี้ได้ไปคุ้มมากนะครับเผื่อท่านใดเป็นสายแข่ง ไอ พี เอส ซี นะครับผมคือซื้อไปตัวนี้ก็น่าจะลงแข่งได้เลยนะครับนี่เลยสภาพตัวปืนนะครับ ซี แซด ที เอส ทู นะครับ เก้าคูณสิบเก้า นะนี่เลย Tactical สอง นะครับ grip เป็น ซี เอ็น ซี อลูนะจ๊ะนะครับฝั่งนี้ก็ Sport ทู นะครับมือหนึ่งรู้สึกจะ หกพันเก้าร้อย แม็กเดียวหรือสองแม็กจำไม่ได้แล้วนะไม่ชัวร์นะ นะครับ เพราะรุ่นหลังๆเหมือนจะออกมาเป็นแม็กเดียวแล้วด้วยนะครับผม อ่านะฮะสภาพภายนอกสวยนะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะไหนไหนนี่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 นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับไกลเป็นไกลตรงอ่ะไกลมีตำหนิสามารถตั้งระยะไกลได้นะครับเผื่อท่านใดไปลองตั้งดูแต่ที่ตั้งไว้ผมว่ามันนุ่มอยู่นะนะครับเดี๋ยวไปดูตอน test ยิงเนี่ยผมอธิบายให้ฟังทีเพราะว่ามันต้องทดสอบยิงด้วยนิ้วนะครับ บอกผมเองก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันนุ่มแค่ไหนแต่ผมทดยิงว่ามันก็นุ่มอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ safe นะครับ อ่ะง้างนกก่อน safe ใช้ได้กด safe กดลั่นไกใช้ได้นะครับอ่ะ magazine นะครับมาให้ดูก่อนมีทั้งหมดสี่อันนะครับผมอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันนี้อันติดปืนนะครับผมส่วนอีก อันนี้ก็เป็นแม็กอันที่สองนะครับผมเป็นแม็กแก๊สธรรมดาสองอันนะครับอันนี้ก็แบบนี้เลยอันที่สามนะครับเป็นแม็ก ซี โอ ทู อันที่สี่ก็เป็น ซี โอ ทู นะครับนะ มาดูไอ้สองตัวนี้ก่อนนะครับเรื่อง magazine เราก็อัดซิลิโคนไปแบบนี้ นิดนึง นิดนึง นิดนึงนะครับอันที่สองนะครับ นิดนึง นิดนึง นิดนึงนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับส่วน Max ซี โอ ทู เนี่ยควรจะเก็บยังไงนะครับข้อเสียของ Max ซี โอ ทู เลยก็คือหนึ่ง <coughs> อย่างที่ผมบอกครับว่า วิธีแรกเนี่ยก็คือแต่ด้วยความที่มัน เรามันนานๆยิงทีเนี่ยใช้กระดาษเช็ดชู่ อัดเข้าไปก็ได้เหมือนที่ผมสอนพวกวินกันนะครับก็ใช้ได้กระดาษเช็ดชู่หรือสำลีก็ได้สำลีจะเก็บไอ้ซิลิโคนได้นานกว่านะครับก็หาซิลิโคนเหลวก็ได้จุ่มไปหรือจะฉีดเสร็จใช้ตัวซิลิโคนแบบเนี้ย เราอัดเจ้าตัว สำลีเข้าไปแต่เอาเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเรามองไม่เห็นเวลาเราจะใช้งานจริงหรือจะไปแข่งเนี่ยอ้าว ไอ้ Max ซี โอ ทู ใช้แข่งได้นะครับเพราะว่าแรงดันมันมันเสถียรอยู่แล้วมันใช้ความแรงอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ หกสิบพอๆกับไอ้พวกแม็กพวกนี้แหละนะแต่ recoil มันจะเยอะกว่านะผมก็คืออย่างที่บอกครับว่าดูแลอย่างแรกที่ผมแนะนำก็คือถ้าแบบเอาแค่แข่งจริงๆเนี่ยเราก็ฉีดซิลิโคนใส่เจ้าตัวสำลีเอาแบบก้อนหนาๆนะเพราะเราต้องยัดให้เราเห็นนะถ้าเราไม่เห็นแล้วเราเผลออัดแก๊สลงไปเนี่ยมันจะกดไม่เข้าแล้วเวลาจะออกจะออกยากคือต้องใช้ไอ้ตัวแหนบคีบขึ้นมานะครับซึ่งมันยากนะครับนะฮะหรือวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าแต่มันเวลาเราจะลงแข่งเนี่ยมันก็จะเตรียมยุ่งยากนิดนึง นะ อันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับฉีดไป ฉีดเข้าไปเลย อีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ ถ้านานๆใช้ทีหาถุงซิปใหญ่ๆสักใบหนึ่ง นะครับหาใหญ่ๆสักใบหนึ่งเราก็เปิดแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ แบบนี้นะครับทำไมล่ะครับเพราะว่าหนึ่งหลักๆไอ้แก๊สพวกนี้มันดูแลง่ายอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวมันรั่วมันซึมถ้าเราแค่คาแก๊สไว้สักนิดสักหน่อยมันก็เล่นได้ยาวๆแต่ถ้าเป็นแก๊ส ซี โอ ทู ให้ใส่เป็นแบบนี้นะครับแล้วอัดซิลิโคนแบบนี้ เข้าไปประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับนะ ห้าถึงสิบ วินาทีโดยประมาณแล้วเราก็เก็บแล้วก็มันจะมีเหมือนแรงดันลมนะครับเราก็ไล่ซีลออกไปแบบนี้แล้วเราก็ปิดเพื่ออย่าให้ลมมันอยู่ข้างในให้มันมีแต่แก๊สให้มันมีแต่อ่าซิลิโคนนะครับพออัดไปแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็อยู่กับเราได้นานเลยว่า O-ring มันจะชุ่มชื้นอย่างนี้แต่ข้อเสียคือเวลาท่านจะใช้นะครับ ท่านก็ต้องเปิดซอง ออกมาสมมุติว่าท่านจะไปแข่งละก่อนวันแข่งหนึ่งวันเราก็มาลองอัดแก๊สนะครับหรือว่าจะไม่ลองก็ได้แล้วแต่เราก็ต้องถอดเจ้าตัว บ่อแม็กออกนะครับ เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่ออัดแก๊สนะครับเพื่อที่จะ แล้วก็ขันเจ้าตัวน็อตตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเอาตัวนี้ออกเวลาขันเอานิ้วดันไว้ขันออกปุ๊บ เอาตัวสปริงตัวดันออกให้หมดตัวดันลูกนะครับเราเอาสำลีนะครับชุบกับน้ำมันลอนสัน จิ้มเข้าไปแล้วก็ลูดล้าง ให้มันแห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้แล้วเราค่อยปิดครับ หรือจะอัดแก๊สไปเลยก็ได้จะไปอัดแก๊สวันแข่งก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ตรงเนี้ยมันเปียกน้ำมันใช่ไหมพอมันเปียกน้ำมันปุ๊บลูกมันลื่นนะครับเวลาเรายิงปืนเราจะยิงไม่แม่นนะครับให้ทำแบบนี้ก็ได้ถ้าแบบ กะไว้ใช้แค่วันแข่งอย่างเดียวอะนะครับส่วนพวกเนี้ยเอาไว้ test เอาไว้ ฝึกเอาไว้ได้ใช้ได้เพราะว่าแก๊สเนี่ยมันไม่ค่อยเปลืองแต่ถ้าแก๊สเนี่ยมันเปลืองแก๊สหนึ่งหลอดมันยิงได้ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนัดโดยประมาณนะครับก็เลยคิดว่าไอ้แก๊สพวกเนี้ยถ้าเปรียบเทียบต่อหลอดกับต่อกระป๋องเนี่ยไอ้แก๊สพวกเนี้ยมันจะแพงกว่านะครับถ้าอย่างเงี้ยกระป๋องหนึ่งยิงได้ประมาณพันนัดท่านก็ซัดไปเถอะนะครับยิงซ้อมได้ยันเบื่อแต่เงี้ยคือมันดีอย่างหนึ่งคือแรงดันเสถียรแรงดันตกช้าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาง่ายคือแรงดันมันเสถียรกว่านั่นแหละ ซี โอ ทู นะครับแต่ถามว่าความแรงเพิ่มขึ้นไหมความแรงพอๆกันนะครับสามร้อยห้าสิบ หกสิบไม่เกินนี้นะครับอ่ะนะครับแมกกาซีนก็ประมาณนี้นะอันนี้ผมดู สอนวิธีการดูแลรักษาของเจ้าตัว Max ซี โอ ทู ไปแล้วนะครับซึ่ง ถ้าจะใช้แข่งอย่างเดียวเนี่ยวิธีเนี้ยได้ก็คือวิธีห่อไอ้ตัวเนี้ยห่อไอ้ห่อถุงซิปเนี่ยแล้วเก็บไปเลยเวลาใช้ค่อยเอามาแกะ รูดตรงนั้นทีเดียวนะครับแล้วค่อยมาลองเอามาใช้งานนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะไอ้พวกนี้เอาวางไว้ข้างนอกนะรั่วหมด นะต่อเพราะมันมี O-ring หลายจุดที่เราต้องดูแลด้วยนะผมว่าแช่ไปเลยเนี่ยเป็นวิธีที่ work ที่สุดแล้วสำหรับผมนะ อ่ะ นะครับโอเค จริงๆตัวนี้มันมีเขาใส่กล่อง red dot มาแบบนี้เลยนะ นะครับ โอเคมาดูตัวปืนนะครับผม สภาพภายนอกก็ผ่านการใช้งานนะแต่ได้แม็กขนาดนี้คือลงแข่งได้เลยเพราะถ้าแม็ก ท่านรู้อยู่ว่าถ้าเกิดท่านซื้อแม็กอย่างเดียวเนี่ย ก็เท่าไหร่แล้วแม็ก ซี แซด Shadow ก็หลายอยู่นะหลายบาทหลายบาทอยู่ นะครับอ่ะเอาออก ปึ๊บ เลื่อนออกนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวนะติดนิดนึงปึ๊บอ่ากระแทกนิดนึงนะครับ ลื่นๆคมๆเหมือนเดิมนะครับ ซี แซด Shadow ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือ สอง นกเหล็กมาตั้งแต่โรงงานเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์เลยนะเซียเหล็กนะครับ hammer เหล็กนะครับซึ่ง เข้าใจได้อยู่ว่าพวกตระกูลเนี่ยคือปืนเอาไว้แข่งมันเลยต้องแต่งบางจุดที่มัน ให้มันเป็นเหล็กเพื่อทนทานนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสสปริงล้าไหมมีครับปกติครับปืนยิงแข่งยิงอะไรมีโอกาสล้าหมดนะ นะครับแต่ตัวนี้ดูแล้วสภาพใหม่มากนะครับ ใหม่แบบใหม่ตะโกนเลยนะกล้าบอกเลยนะใหม่ตะโกนเลยนะ ใหม่แบบแหกปากนะครับ <laughs> มีรอยนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะ เนี่ยตัวนี้กระแส พี เอส ซี กำลังมาแรงนะครับเออแล้วก็บ่อแม็กเนี่ยเขาปาดไว้เพื่อที่จะใส่แม็กเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าฐานแม็กเขามันสูงกว่านะอันนี้เขาก็ปาดช่วยลงมาแล้วนะ เพื่อให้มันใส่ได้พอดีนะครับแต่ปาดแผลสวยนะน่าจะปาดใช้เครื่องด้วยนะครับแผลสวยมากถ้าปาดแบบมือนะผมบอกเลยว่าทุเรศมากนะครับกล้าพูดเลยนะถ้าคนไม่มีฝีมือนะถ้าคนมีฝีมือเนี่ยแผลจะสวยเห็นไหม แผลสวยมากนะครับไม่มีรอยคลื่นแบบคือรูดไปเนี่ยคือมันก็มีรอยคลื่นตามเหลี่ยมตามมุมแต่ว่าสวยมากนะครับ อืม แล้วก็ยกออก บางคนอาจจะ สงสัยว่าไอ้ตัว นะนะ เอาจริงว่า ซี แซด Shadow ทู เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือตอนถอดเขานี่แหละมันถอดยากนะครับ เอาแล้วตัวเนี้ย น่าเห็นโครงสูบไหมอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะจ๊ะอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะจ๊ะรู้สึกจะเป็นของ ซี แอล ที มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ ซี แอล ที นะโครงสูบเป็นรูมาแล้วนะแต่ท่อนอกยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกศูนย์หลังศูนย์เดิมโรงงานนะจ๊ะก็คือเดิมทั้งคู่นั่นแหละนะครับ ซี แซด เป็นอะไรที่ถอด guide rod ยากมากๆนะครับ ผมก็ไม่ ไม่อยากขืนมันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วถุงมือก็ลื่นนะครับ เอาโอเคเอาประมาณนี้แต่จริงๆมีวิธีถอดอยู่แต่มันถอดยากสำหรับ ซี แซด นะ นะครับผมก็ไม่อยากขืนมันมากเพราะว่าปืนมันก็ จริงว่ามันก็ใหม่อยู่นะ ไม่ได้ดูเก่าเลยอะ อะไรข้างนี้นะครับ เออตัวนี้ตั้งลูกมาสามศูนย์นะครับเดี๋ยวตอนเทสยิงท่านอาจจะได้เห็นนะเดี๋ยวเราอธิบายฟังอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้ง hop นะตัวนี้มันตั้งลูกสามศูนย์มา ลูกสูบโครงสูบเนี่ย ซี ที แอล มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนั้นประมาณพันกว่าบาทหรือ สองพัน กว่าบาทผมจำไม่ได้แล้ว สีทองนะครับ เอาจริงว่าปืนมันเซ็ตมาเพื่อแข่งโดยเฉพาะเลยนะเอาจริง ซี แซด เนี่ยแต่ว่าสภาพสวยนะตัวนี้นะ ใครได้ไปคุ้มนะจ๊ะราคานี้นะครับปิดตูดแม็กอีกอะไรอีกโอ้หลายอย่างนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาลงไป ทาไปได้เลยนะครับด้านลงด้านล่างก็ทาได้นะเพราะว่า ซี แซด นะครับมันเป็นการ fix fix body ให้มันติดตรงนี้ไปเลยเพื่อที่จะให้ความนิ่งของท่อมันมากขึ้นนะครับ ทาลงไปเลยนะครับ เนี่ยเวลาเรายิงใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะถูด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยก็อาจจะทำให้เรียกว่า มันเสียดสีนะครับเราก็ลดการเสียดสีด้วยการทาจระบีขาวลงไปนะครับจระบีขาวก็แนะนำว่าซื้อร้านผมดีกว่าไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะกลัวท่านซื้อผิดนะครับเดี๋ยวมันจะไปกัดวัสดุของเจ้าตัวปืนนะครับ เนี่ยเราก็ทาไปเลยทางดีเวลาท่านล้างหรือถอดล้างเนี่ยใส่ถุงมือ ด้วยนะครับจะดีมาก ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับ ลื่นๆเออบางคนสงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ยหายหรือเปล่าตัวประคองตรงนี้บอกเลยครับว่า ออกแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็เพิ่งจะรู้จากคนที่เอามาขายเลยบอกโอ้พี่ผมถอดเพราะว่าอะไรมันติดนะครับแล้วสไลด์มันออกแนวฝืดด้วยมันเหมือนมันแน่นเกินนะครับ เออผมก็เออมันจริงไหมวะพอเขาถอดผมลองยิงลองอะไรเออมันชีวิตแม่งดีขึ้นเยอะเลยนะครับสไลด์ลื่นขึ้นนะครับ smooth ขึ้นไม่มีอาการติดขัดใดๆเลยนะฮะยิงดีด้วยนะไปดูเดี๋ยวดูตอน test ยิงแล้วกันไม่รู้จะดีแค่ไหนแต่ผมว่าตอนนี้ผม test เนี่ยโอ้มันยิงดีขึ้นเยอะนะครับ อ่ะก่อนจะใส่ตัวคันแขวนสไลด์นะครับให้สไลด์มันอยู่ท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บเราดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับให้มันอยู่ตรงติ่งตรงนี้ มันจะมีติ่งบอกอยู่เอ้ยเลื่อนมา นี่นี่นะครับไหนวะมองไม่เห็นนี่นี่ตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ดันกลับเข้าไป ปุ๊บ ดึงสไลด์ถอยหลัง เนี่ยลื่นมากเลยนะครับชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่คือสภาพนะครับสวยมากบอกก่อนเลยว่าสวย นะครับสวยแบบตะโกนนะสวยแบบตะโกนนะครับ <laughs> นะครับ เช็ดเช็ดเช็ดเอาน้ำมันออกนะครับผมโอเค เซตนี้ใครได้ไปพร้อมแข่งนะครับบอกเลยว่าลงสนามได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเคประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว ซี แซด Shadow อ่า ซี ที ทู นะครับ นะครับ ที เอส ทู นะครับเออนั่นมันก็เขียนตรงสไลด์เออผมก็ไม่อ่านเนาะ นะครับผมนะ มาดูกันนะครับแต่เจ้าของเดิมเขาแจ้งว่าเซตไว้ลูกสามสิบนะครับผมแต่ผมจะ test ได้ลูกสองห้าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะนะครับ ผมแจ้งว่า test ได้ลูกสามสิบนะครับแต่มาวัดความแรงก่อนนะครับกับลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับผมมาดูกันแก๊สที่ผมใช้ก็ สิบสอง เค จี เจ้าของเก่าก็ใช้ สิบสอง นะครับก็เลยไม่ต้องเคลียร์แก๊สออก นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ แม็กหนึ่ง เพื่อ test ยิงแค่สองแม็กนะครับส่วนแม็ก ซี โอ ทู ขออนุญาตไม่ test นะครับแต่เช็คแล้วว่าไม่รั่วนะครับนะ นะผม เผื่อท่านใดจะไปแข่ง ไอ พี เอส ซี ถือว่าเซตนี้ค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ ลุยลุยได้เลยนะครับ ซี แซด Shadow ทู นี่ครับ ที เอส ทู ด้วยนะ ที เอส ทู นะครับ <laughs> นะ โอเคมาดูนะครับวัดความแรงนะครับผมแม็กแรกผมจะใช้เป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า อ่า สองศูนย์ ก่อนวัดความแรงนะครับสี่นัด ใส่เลยครับสี่นัดนะครับผมต่อไปลูกสองห้านะครับใส่ไปเลยนะ เออ เรื่องข้อมูลแข่ง ไอ พี เอส ซี เนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะครับแต่ผมรู้ว่าพอรู้อยู่ว่าปืนประเภทไหนเขาฮิตใช้กันนะนะครับก็จะมี ซี แซด กับอ่าเพราะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นสามค่ายสามอ่าไม่ใช่สามค่ายสามรุ่นหลักๆนะครับที่จะเป็น ซี แซด นะครับมันมีหลาย stage อ่ะผมไม่รู้อ่ะนะครับแต่ที่แน่ๆที่ที่เขาเล่นกันก็มี Hi-Capa ซี แซด แล้วก็ อ่า ซี แซด Shadow ทู หรือไม่ก็ Shadow วัน แต่ Shadow ทู ส่วนใหญ่คนเล่นอ่ะจะเป็นตัวกิฟส้มนะครับก็คนเล่นกันเยอะนะตัวกิฟส้มนะครับแต่ราคารู้สึกจะ เก้าพัน กว่าบาทปะเกือบหมื่นก็เข้าใจได้ตัวกิฟส้มมันเป็นตัวที่ custom มาทั้งตัวนะครับไส้ในเปลี่ยนโครงต้งของแต่งอะไรหมดแล้ว นะครับ ราคามันเลยแพงเขาเข้าใจได้เขา setting มาเลยเพื่อแข่ง ไอ พี เอส ซี สำหรับ บี บีกันโดยเฉพาะนะครับแต่พอมาเป็นพวก อ่า standard ลงมาอีกหน่อยแต่ผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดนะขึ้นชื่อว่า ซี แซด Shadow ทู เนี่ยไอตัว ที เอส ทู เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับข้อมูลตามต้นคลิปเลยนะครับผมเองก็จำได้ไม่หมดแล้วมันรีวิวหลายตัวนะโอเคนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าความแรงจะได้เท่าไหร่น้ำหนักลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น สามห้าหนึ่ง สามห้าสองต่อไปลูกสองห้า สามสองหกนะครับ ความแรงอยู่ที่ประมาณสามร้อยลูกสองศูนย์นะสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรแล้วนะผมว่าไม่ต้องเพิ่มแล้วนะครับเพราะปืนสายแข่งเขาจะยิงใช้ส่วนใหญ่ใช้แก๊สสิบสองนะครับแล้วก็ความแรงก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แหละมันไม่จำเป็นต้องแรงมากขนาดนั้นนะเพราะว่าเขายิงเอาจริงป่ะแข่งเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่คนเล่นเขาเล่าให้ฟังเขายิงระยะไม่เกินสิบเมตร นะครับไม่เกินสิบเมตรก็เป้าเขาไม่รู้เขาแข่งจับเวลากันไงผมไม่รู้นะแต่เป้าเขาก็ใหญ่พอสมควรนะครับแต่เขาเน้นกระสุนเกาะกลุ่มแค่นั้นเอง นะครับไม่ไม่ได้ยิงละเอียดความแม่นยำเท่าผมนะ <laughs> นะครับผมโอเคต่อไปเราก็ไปดูความแม่นยำกับเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผม โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนระยะสิบห้าเมตรนะครับกับเจ้าตัว ซี แซด Shadow ทู แต่เขาเซตด้วยลูกสามสิบนะเอามาลิงสองสิบดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ไม่ได้เซตไม่ได้ปรับไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยอยากรู้กันว่าต้องยิงเผื่อแค่ไหนเหมือนกันนะน่าจะเหินนะผมว่านะ <laughs> นะครับ อ้าวลืมกด save ปะโถเอ้ย อุ้ยลูกเหินมากนะครับพอเข้าใจได้เขาตั้งได้ลูกสามศูนย์นะก็จะเหินนิดนึงนะครับอาจจะต้องท่านใดได้ไปไปต้องตั้งเผื่อกันสักสักนิดนึงถ้าใช้ลูกสองห้าแต่ถ้าลูกสามศูนย์เนี่ยผมว่ามันพอดีเพราะผมลองวัดจากระยะสายตาแล้วนะครับถ้าใช้ลูกสามศูนย์เนี่ยอาจจะต้องเล็งต่ำกว่านี้อีกแค่นิดเดียว นะครับแต่เนี่ยคือผมเล็งต่ำมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่าผมเล็งแค่ไหนนะครับท่านเห็นกล่องตรงนี้ไหมนะครับผมยิงเป้านี้นะครับผมต้องเล็งไปใต้กล่องประมาณขีดกล่องด้านล่าง เพื่อให้ลูกมันเหินขึ้นนะครับด้วยลูกที่มันเบากว่าเนาะนะครับก็ต้องเผื่อให้มันเหินนิดนึงนะครับเพราะเรายิงระยะไกลด้วยนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะ ก็ผมก็ยิงต่ำลงมาประมาณเกือบใต้ใต้กล่องเหลือง นะครับเพื่อที่จะให้ยิงเป้าสิบ สิบเซนโดนนะครับก็อาจจะต้องตั้งกันอีกทีหนึ่งนะ นะครับผมวันนี้ผมมาเทสดูเผื่อท่านได้ไปแข่งก็คือสามศูนย์นี่คือได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกสองห้าเนี่ยก็ต้องยิงเผื่ออาจจะต้องตั้งกันใหม่ โอเคมาทดสอบยิงนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เอาแม็กอันมาทดสอบนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเอาแม็กเดิมมาทดสอบเนื่องจากอยู่ดีแม็กเหมือนจ่ายแก๊สได้ไม่ค่อยเสถียรนะแต่ตอนยิงกลางวันนะยิงดีมากนะครับแต่พอมาตกคืนอยู่ดีตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไล่เช็คกันอีกทีนึงนะครับ นะโอเคมานะครับแม็กเดิมนะครับ แก๊สเท่าเดิมนะไม่ได้อัดเพิ่มนะครับผม มาดูกันนะครับระยะสิบเมตรนะครับ โอเคนะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืน ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคไหมยิงได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแม็กไออันเมื่อกี้อันที่สองนี่ผมอัดแก๊สไว้อะอยู่ดีแล้วเหมือนยิงแล้วแรงดันมันเพี้ยนๆนะครับเหมือนแรงดันมันตกค่อนข้างเยอะแล้วก็ถีบเบานะครับแต่ตอน test กลางวันเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับอาจจะมีผลกับตอนคืนแต่กลายเป็นว่าไอ้แม็กเนี้ยแม็กเดิมติดปืนเขาเนี่ย มันยิงได้ดีกว่า <laughs> นะครับก็เลยก็เลยเปลี่ยนมาใช้แม็กนี้ส่วนแม็กเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องแก้ไขกันอีกทีนึงน่าจะเป็นที่ O-ring valve นะครับเพราะตอนแรกผมเช็คไว้เนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่พอมาลองทดสอบยิงในคลิปเนี่ย มันมีปัญหานะครับก็อาจจะต้องแก้ไขกันอีกทีนึงหลังจากจบคลิปหรืออีกวัน วันที่ผมลงคลิปนั่นแหละนะครับต้องแก้ไขผมต้องแยกแม็กไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีปัญหานะแล้วก็อย่าลืมนะครับเล่นลูกหมดยิงเสร็จแล้วเนี่ยเราแม็กออกก่อนนะครับความปลอดภัยคือที่หนึ่งนะครับเรื่องการเล่นปืนจริงหรือบีบีกันหรือปืนของเล่นใดๆก็ตามนะครับที่มีลูกเซรามิก หรือลูกพลาสติกนะครับความปลอดภัยคือที่หนึ่งนะแล้วก็ อย่าลืมเรื่องแก๊สด้วยไม่ต้องเอาแก๊สออกนะครับเพราะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวเพราะว่าถ้าท่านเอาออกปุ๊บเก็บไว้สักพักหนึ่งแม็กรั่วนะครับส่วนเรื่องการดูแลแม็ก ซี โอ ทู ที่เป็น magazine อ่ะมันอาจจะดูแลค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงผมแนะนำไปแล้วต้นคลิปผมทำให้ดูไปเลยนั่นแหละทำแบบนั้นนะครับถ้าท่านจะเอามาใช้ก็คือค่อยเอาสำลีชุบเจ้าตัว น้ำมันลอนสันนะครับก็คือถอดเจ้าตัวปากแม็กออกก่อนนะครับถอดเจ้าตัวเขาเรียกอะไร ถอดเจ้าตัวตูดแม็กอะนะครับแล้วก็ clean นะครับเราทำให้ดูแล้วแหละก็บอกอีกทีนึงก็ clean ตามนั้นเลยนะครับจะได้ไม่ก่อนจะยิงเพราะว่าลูกมันเปียกน้ำมันไม่ได้ถ้าเลอะซิลิโคนเนี่ยมันจะลื่นนะครับทำให้ปืนเรายิงได้ไม่แม่นนะครับแต่เรื่องความแม่นยำก็สมฉายา ซี แซด นะครับสมฉายา ซี แซด เลยผมกล้าพูดเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ขนาดใช้ลูก สองห้า นะยิงเป้าสิบเซนเนี่ยไม่พลาดเลย สังเกตไหมว่าเป้าสิบเซนระยะสิบเมตรเนี่ยคือโดยปกติเรายิงเป้า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะยิงจับเป้าอยู่แล้วเนาะนะครับเป็นกระดาษนะที่ผมรู้นะนะครับก็คือเน้นให้ยิงเกาะกลุ่มกระสุนมันเกาะโดนอะไรเขาเรียกนะให้โดนจุดมันมี A B อะไรไม่รู้ผมไม่รู้นะเขาอธิบายผมก็งงๆนะเอาง่ายคือมันจะเน้นลูกให้อยู่ใกล้ๆกันมั้งนะครับ นะก็คือสองนัดซ้อนแต่ผมว่าระยะสิบเมตรเนี่ยเป้าสิบเซนเนี่ยมันกระแทกแทบจะจุดเดิมแล้วที่ผมเห็นเป้าสะบัด ก็ถือว่าแม่นใช้ได้แล้วนะครับไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะแม่นใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ซี แซด Shadow ตัวนี้นะ นะครับลูกหมวดสไลด์ค้างนะครับผมมาใช้วิธีการดึงสไลด์ ลั่นไกนะครับเออแล้วก็ลืมบอกนะครับตัวนี้ด้วยความที่เป็นไกตรงนะ ไกนิ่มมากนะครับถ้าท่านใดไม่ชินกับไกนิ่มบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เหมาะ ไกนุ่มมาก นะครับเนี่ยให้ดูนะ ให้ดูให้ดูไกเนี่ยให้ดูไกใกล้ๆเนี่ยให้ดู ให้ดูนกนะครับดูนกนกสับนกสับด้านหลังนะ นุ่มมากนะครับนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ นุ่มมากนะครับก็ตามสไตล์เขาอยู่แล้ว ซี แซด นะแล้วยิ่งเป็นปืนแข่งถ้าเป็นพวก Shadow วันเนี่ย Shadow ทู ตัวที่เป็นไกไกไกโค้งอ่ะ มันค่อนข้างอ่าไม่นุ่มขนาดนี้แล้วตัวเนี้ยเดินไกลสั้นมากนะครับ เนี่ยเดินไกลแค่นิดเดียว ดูนะ แป๊บนิดเดียวติดเลยนะ กดเบาๆ เนี่ย นุ่มแล้วก็สั้นแล้วก็อันตรายนะครับตอนที่ผมยิงระยะสิบห้าเมตรอ่ะผมมีหลุดไปด้วยมันเหมือนแบบยังไม่ทันเล็งเลยเราแค่ทาบแล้วก็ลากมาปุ๊บปั๊บตกใจนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นปืนจริงก็ก็น่าจะหลุดมือนะ <laughs> นะแต่เป็นบีบีกันก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าเอ้ายังไม่ได้จัดศูนย์เลยลั่นซะแล้วนะครับ <laughs> นะก็พอเข้าใจได้ว่าปืนไกลมันนุ่มจริงนะครับก็ใครเอาตัวนี้ไปก็ ปรับ feeling ตัวเองนิดนึงนะครับเพราะว่าไกเขานุ่มจริงเผื่อ ท่านเอาไปแข่งนะครับแล้วท่านไม่เคยลองมาถึงปุ๊บซื้อเลยแล้วเอาไปเล่นเลยเนี่ยลงสนามเลยเนี่ยท่านอาจจะไม่ชินไกนะครับหรือท่านใดชินไกนุ่มอยู่แล้วก็จะสบายนิดนึงตรงที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องปรับตัวมากนะครับถ้าท่านใดจะไปแข่ง ไอ พี เอส ซี ช่วงนี้กระแส ไอ พี เอส ซี มันมาแรงนะครับถ้าท่านจะเอาไปแข่งบอกเลยว่า อ่าลองยิงดูสักประมาณ สองถึงสาม แม็กนะครับเพื่อ วอร์มนิ้วดูว่าน้ำหนักนิ้วเราพอแค่ไหนน้ำหนักนิ้วเรา ใช้แค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่วอร์มเลยเนี่ยปัญหาที่ตามมาเลยก็คือ ลง stage จริงนะครับท่านอาจจะฟาวตั้งแต่เกมแรกเลยก็ได้ นะครับนะก็ <laughs> ระวังกันสักนิดเรื่องไกของไก่มันนุ่มมากนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เล่นบีบีกันนะครับอย่าลืมนะล้างด้วยนะครับผมลงสารหล่อลื่นให้ถึงนะครับเพราะว่า พอเราซื้อมาก็ไม่ได้ถูกเนาะเราก็ต้องดูแลมันได้ถึงที่สุดนะครับเล่นจนกว่าอุปกรณ์ภายในมันจะสึกหรือหมดสภาพไปตามการใช้งานนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันเชิงเซาและ bkairsoft นะครับผมดูว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับเออขอบคุณครับ